สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับสู่โครงการชฎาภานคราของเราอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ เช้านี้ พาทุกท่านนะครับมาชมโครงการนะครับ หน้างานของเราว่าวันนี้มีอะไรอัปเดตกันบ้างนะครับ นะตอนนี้บ้านหลังที่หนึ่งของเราก็ผ่านไป 90% แล้วนะครับ นะ วันนี้นะครับช่างเข้าหน้างานเต็มนะครับทั้งสองหลังนะฮะ ส่วนหลังที่สองก็ตอนนี้ก็เป็นงาน รั้วเหมือนกันนะครับ เนี่ยบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังดำเนินการกันอยู่นะครับนะ ช่างก็กำลังดำเนินการกันอยู่นะครับนี่ฮะบรรยากาศนะครับ นะ ลุยงานกันเต็มที่วันนี้เข้าแบบหลังที่หนึ่งเสร็จ เข้าแบบหลังที่หนึ่งเสร็จเทพร้อม <laughs> นี่นะครับ ส่วนหลังที่สามของเรานะครับ หลังที่สามนะครับ ตอนนี้ก็ไล่เข้าแบบกัน เต็มที่นะครับ หลังที่สามก็ไล่เข้าแบบกันนะครับเนี่ยตอนนี้ทีมช่างก็เข้าหน้างานกันเต็มที่ นี่ครับ บรรยากาศหน้างานของเรานะครับนี่นะฮะ ทีมช่างของเราก็มาปูคานกันนะครับวันนี้ นี่ครับบรรยากาศนะครับ นะสำหรับท่านไหนต้องการแวะมาชมโครงการนะครับ สามารถโทรหาผมได้โดยตรงนะครับ 0897151429 ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ นี่บรรยากาศโครงการเรานะครับเนี่ยครับ8หลังนะครับ มีทั้งหมด8หลังตอนนี้นะฮะ หลังที่1มีเจ้าของแล้วนะครับ เพราะว่าบ้านหลังที่1เสร็จประมาณเกือบ 90% แล้ว แล้วก็ทำการให้เปิดจองเรียบร้อยแล้ว นะครับ เมื่อทำการเปิดจองเรียบร้อยนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ สามารถจองได้เลยนะครับ ฉะนั้นบ้านหลังที่1ของเราจึงมีเจ้าของแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ นะ ตอนนี้ก็รอหลังที่2ถึงหลังที่8นะครับ ให้ขึ้นบ้านได้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ประมาณ 80% 50-80% นะ 50-80% เดี๋ยวเราก็จะทำการเปิดจองอีกรอบนึง นะ เดี๋ยวผมจะแจ้งให้ดูนะครับว่ายังไงนะครับ นะ ก็เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้นะฮะเนื้องานของเราเป็นอะไรกันบ้างยังไงนะครับ เนี่ยบรรยากาศโครงการเรานะครับ นี่บรรยากาศนะครับ ร่มรื่นร่มเย็นนะครับ นะฮะเดี๋ยวพาเดินไปดูนะครับ หลังที่8นะฮะเราอยู่โน่นนะครับ บ้านเรานะครับจะ8หลังจะอยู่ฝั่งเดียวกันทั้งหมดนะฮะ8หลังจะอยู่ฝั่งเดียวกันทั้งหมดนะครับนี่ฮะก็คือจะยาวไปโน่นเลยนะครับ นะถนนของเรานะครับ เริ่มต้นที่7เมตรเลยนะครับนะฮะเริ่มต้นที่7เมตรมาเลยนะครับ เป็นคอนกรีตหนา15เซน นะครับ ตัวเนื้อคอนกรีต15เซนนะครับนะฮะเดี๋ยวเราจะเทไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราเทมาแล้ว45เมตรนะครับ นะเราจะเทไปเรื่อยๆนะครับ สร้างไปแล้วก็เทไปสร้างไปเทไปนะครับนะฮะเพื่อป้องกันไม่ให้ถนนของเรานะครับ มีปัญหาเวลารถโม้ปูนวิ่งนะครับนะฮะ เราจะเซฟถนนไว้นะครับ ตอนนี้ก็ นะครับ เทไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เทมาแล้ว 3 หลังนะครับ นะ โอเคนะครับ โครงการเราอยู่ใจกลางเมืองขอนแก่นนะครับ ห่างถนนเหล่านาดีเพียง 200 เมตรนะครับ ห่างมข.ขับรถเพียง 8 นาที ห่างสนามบินขับรถ 8 นาทีนะครับ แล้วก็ห่างเซ็นทรัลขับรถประมาณ 8 นาที นะครับ ไม่เกิน 10 นาทีอย่างมากนะครับ ถ้ารถติดไฟแดงนะครับ ก็โอเคนะฮะบรรยากาศก็ประมาณนี้ห่างบขส3 5 นาทีนะครับ สำหรับโครงการเราท่านใดสนใจแวะเข้ามาชมโครงการได้ หรือท่านใดกำลังจะสร้างบ้าน นู่นนี่นั่นนะครับ สร้างบ้านขายสร้างบ้านเอง สามารถแวะเข้ามาชมหน้างานได้ แวะมาปรึกษากันได้ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ โอเคนะฮะ ติดต่อผม 0897151429 นะครับ โอเค ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ